บัดนี้จะชี้แจงแถลงไขในอานิสังสผล ศีลข้ออทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ประดับปัญญาแห่งกัลยาณชนผู้สนใจทั้งหลาย ศีลห้านั้นเราจะสมาทานเป็นข้อๆ จะมีผลอานิสงส์ประการใด คือผู้ใดมีศรัทธาจะสมาทานศีลข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ ในจำนวนห้าข้อ แปดข้อ แต่ไม่เป็นศีลห้า ศีลแปด เป็นศีลเฉพาะตัว เช่น ถ้าสมาทานอทินนาทาน เรียกว่าศีลอทินนา คือเราจะไม่ขโมยทรัพย์สินที่มีเจ้าของหวงแหนเท่านั้น ไม่เป็นศีลห้า ศีลแปด ส่วนอานิสังสผลก็ไม่เหมือนกัน ผู้รักษาศีลตัวปานา มีอานิสงส์อายุยืนนาน ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ผู้รักษาศีลข้ออทินนา มีโภคสมบัติมาก และไม่มีใครลักขโมยได้ องค์พระศาสดาทรงเห็นความสำคัญข้อนี้ จึงทรงบัญญัติศีลอทินนาเป็นตัวที่สอง รองจากปานาตัวที่หนึ่ง อันที่จริงทรัพย์สมบัติย่อมเป็นที่ปรารถนาต้องการอยากได้ ไม่ว่าชาติใดภาษาใด หญิงชายน้อยใหญ่เฒ่าแก่ คนวิกลจริตก็อยากได้ ต่างก็วิ่งเต้นขวนขวาย ค่ำไม่ได้ยืนคืนไม่ได้อยู่ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน บินบนหาทางอากาศ ล่องลอยหาไปตามแม่น้ำมหาสมุทรทะเลใหญ่ วิ่งไปตามพื้นพสุธา บุกเบิกขุดหาค้นบนพื้นแผ่นดิน ประชาชนทั้งหลายเหล่านี้ล้วนหาทรัพย์ทั้งนั้น ครั้นได้ทรัพย์สมบัติมาแล้ว ไม่อยากให้ภัยทั้งสี่คือ ราชภัย โจรภัย อัคคีภัย อุทกภัย เบียดเบียนย่ำยีได้ พระจอมไตรโลกนาถทรงทราบเจตนาของเหล่าสัตว์ในโลก เพื่ออนุเคราะห์ให้มีทรัพย์สมบัติ บริโภคอุปโภค พ้นจากภัยทั้งสี่ ได้ตรัสเป็นวาระพระบาลีว่า อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากลักทรัพย์สมบัติของผู้อื่น อธิบายว่าทรัพย์ได้แก่วัตถุอันบุคคลพึงปลื้มใจ สมบัติได้แก่วัตถุอันถึงพร้อม รวมความว่า วัตถุอันใดยังใจให้เอิบอิ่ม ซึ่งท่านจัดว่ามีสองคือ หนึ่ง ทรัพย์ที่มีวิญญาณ เช่น ช้าง ม้า โคกระบือ แพะ แกะ สุกร เป็ดไก่ สอง ทรัพย์ที่ไม่มีวิญญาณ เช่น แก้วแหวนเงินทอง เรือกสวนไร่นา เรือนชานบ้านช่อง ทรัพย์สองประการที่แสดงมานี้ เป็นของรักของชอบใจ เป็นเนื้อ เป็นเลือด เป็นหนัง เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก เป็นหลาน เป็นเหลน เป็นหล่อน เพราะชนทั้งหลายเหล่านี้จะมีชีวิตจิตใจกำลังร่างกายอยู่ในโลก ก็เพราะทรัพย์สมบัติให้เป็นอยู่ หากไม่มีทรัพย์สมบัติ ความดับแห่งชีวิตอินทรีย์พลันที่จะมาถึงในอนาคตแน่นอน ผู้จะไปสวรรค์นิพพาน สร้างหลักปักฐาน การบำเพ็ญบุญกุศลทุกอย่าง สำเร็จจากการมีทรัพย์ทั้งนั้น ท่านนักปราชญ์จึงสรรเสริญความมีทรัพย์ว่าเป็นสุข ทรัพย์สมบัติมีคุณวิเศษดังกล่าวมา พระบรมศาสดาทรงบัญญัติศีลตัวอทินนา ไม่ให้ลักชิงวิ่งราวปล้นสะดม ข่มเหงฉ้อโกง ตระบัดยักยอกหลอกลวงเอาของคนอื่น ศีลตัวนี้เป็นธนาคาร หรือเซฟนิรภัย ออมสินมูลนิธิ ที่เก็บหอมรอมริบทรัพย์สมบัติไว้ ดังเราทั้งหลายได้ถือกรรมสิทธิ์อยู่เวลานี้ เพราะอำนาจศีลตัวอทินนา เป็นรั้วเป็นกำแพงกั้นทรัพย์สมบัติไว้ ถ้าไม่มีศีลตัวอทินนา หาความสุขไม่ได้ ใครมาเห็นข้าวของของเราแล้ว จะหยิบเอาถือเอา ไม่ให้ก็แย่งก็ชิงปล้นสะดมเอาไป ไร่นาเรือกสวนฉ้อโกง ตูตระบัดเอาไป แบงก์สตางค์อยู่ในไถ่ในถง เขาเก็บไปเรียบ ผ้านุ่งผ้าห่ม เสื้อกางเกงเป็นต้น เขาต้องการจะแก้จะถอดเอาไป กำไลสายสร้อยตุ้มหู นาฬิกา เขาจะปลดจะถอดเอาไปเรียบ นี้หากเราอ้างอิงเอาอำนาจของศีลตัวอทินนา ไม่มีใครกล้าจะทำเช่นนั้น ศีลตัวนี้จึงเป็นตัวสำคัญ ทำให้เจ้าของทรัพย์มีสิทธิเสรีภาพในทรัพย์สมบัติอันหามาได้ จัดว่าเป็นธนาคารของโลก สมควรแล้วที่เราทั้งหลายจะสมาทานรักษาศีลตัวนี้ เป็นคาถาดีวิเศษ กันราชภัย โจรภัย อัคคีภัย อุทกภัย ไม่ให้มาย่ำยีเบียดเบียนสมบัติ ว่าถึงอานิสังสผล ผู้สมาทานศีลตัวอทินนาในปัจจุบัน ไม่ถูกฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาล ติดคุกติดตาราง เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของเพื่อนมนุษย์ ได้ชื่อเสียงอันเป็นมงคลว่า คนซื่อสัตย์สุจริต นามอัปมงคลเช่นนี้ ไม่ปรากฏในโสตทวารท่านผู้รักษาศีลตัวอทินนา คือเป็นคนขี้ลักขี้ขโมย มหาโจร คนขี้โกง จะไปในทิศน้อยทิศใหญ่ มีมิตรมีสหายไม่กินแหนงแคลงใจ เบิกบานทั้งมิตรสหายและของเรา นี้เป็นอานิสงส์ในปัจจุบัน ครั้นดับขันธ์ครรไลในมนุษย์ ย่อมอุบัติขึ้นในสวรรค์เทวโลก ประกอบไปด้วยทิพยสมบัติอันโอฬาริกภาพ ครั้นจุติจากเทวสถาน มาอุบัติในมนุษย์ ในตระกูลอันสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติ เช่นนางวิสาขามหาอุบาสิกา แต่ในกาลก่อนได้สมาทานศีลตัวอทินนา เว้นจากการลักทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ครั้นมาในชาตินี้ ได้เกิดในตระกูลเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติ และไม่เคยถูกขโมย ลักฉก ฉ้อโกง ลืมสิ่งของ หรือของตกหล่นอยู่ในที่ใดๆ ไม่เคยหายแม้แต่น้อย มีผู้นำเอามาส่งคืนตลอด ช้างม้าโคกระบือ ถึงกำหนดเวลาเข้าคอกเข้าใต้ถุนเอง ไม่ลำบากไปต้อนไปเอา ไล่ให้เข้าคอก หมูเป็ดไก่ก็เหมือนกัน เรือกสวนไร่นาพืชพันธุ์ธัญญาหาร อันปลูกฝังไว้นั้น ปรากฏว่าไม่มีโคกระบือ ช้างม้าไปกินไปเหยียบย่ำให้เสียหาย อันนี้ก็เพราะอานิสงส์ศีลข้อที่สอง ข้ออทินนาที่นางได้สมาทานรักษา แต่ในชาติก่อนโน้น เป็นอุปถัมภกกรรม คือกรรมช่วยสนับสนุน ให้ได้ผลเป็นที่พึงพอใจ ดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้ ขอเจริญพร